สถิติฟุตบอลกับพี่แขมนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แขมพาไปดูสถิติของสโมสรสตวร์มกราซ ทีมโดดเด่นประจำวันของเราได้แก่สตวร์มกราซแชมป์ออสเตรียบุนเดสลีกาผลงานอันโดดเด่นของสโมสรเจ้าของฉายา The Black นะครับก็คือการลงสนามแข่งขัน แปด นัดหลังสุดทุกรายการ ทุกเกมครับมีประตูในครึ่งชั่วโมงสุดท้าย ตัวอย่างเช่นวันที่ ห้า เมษายนนะครับในเกมเผชิญหน้ากับลาปิดเวียนนา มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ เก้าสิบ วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับในเกมเตะกับเบลล่าไวส์ลินนะครับมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนในเกมดวลกับออสเตรียเวียนนามีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ แปดสิบ วันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับในเกมปะทะกับเรดบูลซอลบวกมีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ เจ็ดสิบสอง และล่าสุดครับวันที่ สิบ สิงหาคมในเกมฟัดกับลาปิดเวียนนานะครับก็มีประตูเกิดขึ้นนาทีที่ หกสิบเจ็ด และนาทีที่ เจ็ดสิบ สรุปเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับเกมเหย้า แปด นัดหลังสุดของสตวร์มกราซมีค่าเฉลี่ยการเกิดประตูระหว่างนาทีที่ หกสิบถึงเก้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ประตูต่อเกม และมีสัดส่วนประตู ศูนย์จุดห้า ระหว่างนาทีที่ หกสิบถึงเก้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ พี่ๆครับค่ำคืนนี้เวลา สองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สตวร์มกราซซึ่งมีเยอร์เกนซามูเอลเป็นเฮดโค้ชนะครับจะเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกสองในบ้านของตนเองโดยมีโบโดกริมแห่งนอร์เวย์เป็นผู้มาเยือนนะครับเกมนี้ครับสถิติบอกเราไว้ว่าจะมีประตูเกิดขึ้นอย่างน้อยหนึ่งประตูหลังเกมผ่านนาทีที่ หกสิบ ครับ